พอแล้วคนที่น้องมัก พอแล้วคนที่เชื่อใจ หน้าตาแบบไอ้สเปคน้องเลย แนมไปไอ้สบสายตา แสดงว่ามีใจแท้เลย โอป้าเอ้ยคือผมลิขิต แต่ฟ้าก็ส่งอายมาพร้อมติดเมียอายมาหนึ่งคน น้องต้องทนขัดใจตัวเอง อุ้มลูกผูกเต้าน้องก็เอาบ่ยำเกรงว่าแต่อายเองสิว่าจังได้สองเราหากันแต่เมียอายนั้นกีดกันทางหัวสองเอาเมียไปอยู่กับน้องแต่งงานกับน้องฉันนะคนดี หากอายหากหลายแต่ต้องทำใจสถานะบ่มีถ้าไปมาทั้งทีหัวใจน้อง
ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับชุด test ก่อนส่งครับวันนี้ก็มีนำเสนอสองชุดสองราคาครับผมชุดแรกครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านสำหรับชุดที่เราฟังเสียงไปเมื่อกี้นี้ครับผมชุดนี้ก็เป็นเบสเทอร์โบครับเบสสามารถเปลี่ยนได้สองสไตล์ครับชอบแนวแข็งแน่นสุดแนะนำเทอร์โบครับและใครชอบแนวเพลงลูกทุ่งครับแนะนำเป็นตู้ W ครับในราคาเดียวกันครับเสียงกลางครับก็เป็น เอ วี สอง หนึ่งใบครับผมสำหรับชุดนี้ครับผมชุดนี้เป็นชุดเพื่ออนาคตสำหรับใครที่ต้องการไปต่อครับซื้อชุดนี้ไปก่อนครับ ในอนาคตก็สามารถเพิ่มเป็นเบสสองกลางสองกันเลยนะเพิ่ม power หนึ่งแท่นก็สามารถเป็นชุดสองคูณสองเลยสำหรับชุดนี้ครับผมในชุดนี้ก็ยังมี mix ด้วยหนึ่งตัวครับ power mix ข้างละหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ครับผมสำหรับ power power mix ตัวนี้มีระบบบลูทูธ อี คิว Echo ในตัวครับสำหรับ power mix ตัวนี้พร้อมร้องเพลงคาราโอเกะได้เลยครับถึงหน้าบ้านของท่านครับชุดนี้ไปถึงลูกค้าก็สามารถเสียบไฟใช้งานได้เลยครับผมอุปกรณ์แถมสายยางหนึ่งเส้นนะครับชุดนี้ครับผมสติ๊กเกอร์ครับนี่ครับสติ๊กเกอร์เอกซาวก็แถมไปด้วยครับติดหลังรถได้ด้วยครับผมแล้วก็ไมค์ครับนี่ไมค์ที่ผมพูดอยู่อีกหนึ่งตัวครับมูลค่าห้าร้อยบาทของแถมตัวนี้ก็อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทสำหรับของแถมชุดนี้ยังฟรีพิเศษส่งฟรีถึงหน้าบ้านอีกสำหรับชุดนี้ครับ
พิเศษสาวเสื้อชมพูครับผมรอบนี้เปิดผับเปิดผับเลยมาก เฮ้ย เฮ้ยวัยรุ่นรอบนี้โยกมาเด้อ เชีย รอบแรก หนึ่งร้อยบาทจัดให้เลย Put your hands up Put your hands up Put your hands up Yeah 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 Okay, are you ready? ขอเสียงสาวโสดหน่อยเว้ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้โจสบ่ได้บ่ได้ชอบหลายแต่ว่าเอเอเอเอเอเอเอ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 ว่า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 บ่ได้บ่ได้ชอบหลายแต่ว่าเอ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 
ครับแล้วเราก็ขยับมาอีกหนึ่งชุดครับ ชุดนี้เป็นสองคูณสองครับ เป็นตู้เบสสูตร band pass ครับผมเหมาะสำหรับใครที่ชอบแนวเสียงนิ่มๆครับ ฟังในบ้านดูหนังฟังเพลงแนะนำเลยชุดนี้ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทชุดนี้ครับ ชุดนี้ครับดอกเบสครับก็จะเป็นโกโกริโครงหล่อกันเลยทีเดียวครับผมได้พลังเบสที่นุ่มลึกครับผมฟังเพลงแนวลูกทุ่งนิ่มๆ ยกให้เขาเลยครับ ดังแรงแบบไม่หนวกหูครับสำหรับตู้ตัวนี้ครับถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนครับสองใบเสียงกลางครับก็เป็นคอลัมน์สี่นิ้วสี่ดอกสองตู้สำหรับชุดนี้ครับผมถือว่าคุ้มค่าหนึ่งชุดครับกับชุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ในชุดก็ยังมี mix หนึ่งตัวครับ power mix ข้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์มีระบบบลูทูธ อี คิว Echo ในตัวสำหรับตัวนี้ครับและพิเศษชุดนี้ยังแถมมีครับนี่ครับสายสัญญาณไปด้วย อุปกรณ์ออกมาครับนี่ครับสติกเกอร์สองแผ่นครับผมสติกเกอร์สองแผ่นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งครับนี่ครับแถมไปใส่เท่เก๋ไก่ครับเสื้อเอกซาวครับก็ยังแถมไปในชุดนี้ด้วยสำหรับชุดนี้ครับผมกับกับชุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับครับก็ฝากไว้นะครับสองชุดสองราคาชุดแรกครับชุดเพื่ออนาคต หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันและชุดครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านท่านเหมือนกันสำหรับชุดนี้สองต่อสองก็บอกสำหรับคนที่ชอบสไตล์แบบดูหนังฟังเพลงครับดังแบบสบายๆแนะนำชุดนี้ครับผม